วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 9 กันยายน ปีพุทธศักราช 2564 อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวต้มหมู เมนูเพลพะแนงไก่ หอยแมลงภู่ผัดโหระพา ไก่สะเต๊ะ ต้นอ่อนทานตะวัน 21 กิโลกรัม กวางตุ้งดอก 12 กิโลกรัม ตะไคร้ 4 กิโลกรัม ชมจันทร์ 1 กิโลกรัม ข้าวเหนียวดำเปียกรวมมิตร 29 ถ้วย จากสวนตะวันแก้ว อินทรีย์ฟาร์ม ขออนุโมทนากับท่านฐานบดี คือพระอาจารย์รณชัย รณัญชโย พระอาจารย์สกุล ประสาทนิโย และคณะอุบาสิกาแก้ว กัลยาณมิตรสุปราณี ธรรมวิจิตรเดช กัลยาณมิตรเสริมพงษ์ กัลยาณมิตรอังคณา คุณาธิคม พร้อมครอบครัว รวมทั้งเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรร่วม 640 รูปของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จในพรรษานี้ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ